สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราอยู่กันที่ นี่นะครับ ว่าบ้านป่ากล้วยนะครับ ตอนนี้ในโบล ว่าห้าขีนะว่าห้าขีแล้วตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองเวกิเมนะ โบล ว่าบนเนาะและเจ้าเนาะและชาวเนาะ เอไปซะเมื่อกว่าบรรยากาศ และ จอและ ว่าหาขีนะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่นี่นะครับที่วัดนี้นะครับเราอยู่ที่หน้าวัดเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวดูบรรยากาศจะให้ดูบรรยากาศ ของวัดนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับณปัจจุบันนี้นะครับ ถ้าใครไปหานี่แล้ว บริเวณวัดเลยเนาะ ให้ดูบรรยากาศสักหน่อย ณขณะนี้ปัจจุบันนี้นะครับ ว่าสถานที่แห่งนี้ บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ดีเรามีโอกาสเข้ามาแล้วก็ถ่ายบรรยากาศไว้นะครับ ก็เคยมาอยู่หลายครั้งแต่ว่าไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ พอเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นองค์เจดีย์นะครับ แผ่ไปตื่นน่ะแกแกโคหน่อย แกโคด้าน ซ้ายมือไปแล้วซื้อกุฏิเจ้าวาดและเราซื้อโรงครัวเนาะไม่อยากเดี๋ยวเราขึ้นมาดูบรรยากาศด้านนี้ต่อก่อนนะครับ ด้านนี้ก็จะมี เป็นกุฏิเป็นห้องน้ำแล้วก็ติดทุ่งนานะครับ วัดแห่งนี้ก็ ตอนนี้บรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ให้ถ่ายบรรยากาศดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้เรามาที่ เจดีย์นะครับเราขึ้นมาที่เจดีย์ ด้านเจดีย์ ดูบรรยากาศไปโซนๆไปนะครับ ร่มรื่นนะครับด้านนี้ก็มีกุฏิอยู่ มีห้องน้ำมี กุฏิหลายหลังนะครับ หาแกเลิกโคเนาะแกโคไม่อยาก เลิก ข้างในเนี่ยเป็นแลนเนเสเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศข้างในแป๊บนึง ข้างในเจดีย์นะครับ นี่เป็นข้างในองค์เจดีย์ เดี๋ยวขึ้นไปด้านหน้าก็ได้ นี่ครับภายในเจดีย์นะครับ เดี๋ยวเรามากราบพระก่อนนะครับ ไปแห่บาแล้วจิตานาไปแห่บาแล้วเลิกโค แล้วก็กราบพระเสร็จแล้วนะครับ ดูบรรยากาศนะครับนี่คือข้างในเจดีย์นะครับ เดี๋ยวพวกกันแหลกกว่านั้นแล้ว ตับปลอเนาะ ว่าตับปลอเนาะคนนี้ไปเต้นนี่ กว่า จะพ่อยเนาะบรรยากาศพ่อยเดี๋ยวกว่าข้างนอกเนาะ กว่าตับปลอเนาะ เริ่มมาดูบรรยากาศข้างนอกก่อนต่อไปนะครับ โอเลอร์ว่าขี่หน่อย นี่เป็นด้านนี้ก็มีกุฏินะครับ มีกุฏิหลายหลังนะครับ นี่เป็นศาลา หลังหลักนะครับ นะครับบรรยากาศ ด้านขวามือก็จะเป็น กุฏิแล้วก็ติดทุ่งนานะครับ ที่มีก็ติดทุ่งนานะครับ ก็ด้านหน้าก็จะมีเป็น ต้นไม้ก็ร่มรื่นดีนะครับ อีเลิกเลิกว่าแม่ยาปะเนาะหรือว่าแม่ยา ฮัลโหลวิหาร วิหารศาลาหลักเนี่ยไปตั้งแต่นี่เราปวกันมา ให้ดูข้างนอกนะครับ ดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ เดี๋ยวไม่ได้เข้าไปดูข้างใน ให้ดูบรรยากาศแต่ละที่ข้างนอก จะให้ดูรอบหนึ่งนะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบ ก็พื้นที่มีอยู่ประมาณ บริเวณที่ ของวัดนี่ครับที่กำแพงล้อมรอบนะครับ น่าจะประมาณกี่ไร่ดี ประมาณเจ็ดแปดไร่นะครับ เออด้านหน้าก็มีต้นสนแล้วก็ต้นทรายนะครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนนี่ก็จะเย็นหน้าหนาวก็จะยิ่งเย็นนะครับ ด้านนี้เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศแต่ละที่ นี่ร่มรื่นมากนะ ด้านนี้ก็จะติดสวนของโยม เป็นทุ่งนานะครับแต่ตอนนี้เขาปลูก เอ่อเสาวรส อีป่าแก พระเชี่ยวมามาอย่างเดียวสู้ สะดวกก่อน สะดวกก่อน ข้าก็แกลาหมูโลตา เจอขัน เนี่ยดูบรรยากาศแต่ละที่ แต่ละมุมนะครับ คนนี้เป็น ดูบรรยากาศแต่ละโซนนะครับให้ดู นี่เป็นโซนกุฏิของพระนะครับ ก็ร่มรื่นนะครับที่นี่ หน้าหนาวก็จะเย็น มากนะครับหน้าร้อนก็บรรยากาศร่มรื่นดี ตอนนี้เรามาช่วงหน้าฝนนะครับ นี่มีกุฏิอยู่หลายหลังนะครับตอนนี้ อีไปเออแล้วตะจุคาเนาะตะจุคาในบรรยากาศ เอ่อ กว่าอะไรนะก็ต่อก็ต่อจากนี้มั้ง กว่าเราก็ต่อก็ต่อ แล้วก็เรา กุฏิจะลึกเลยหน่อยกุฏิลึกเลย เดินเรามาดูโซนนี้นะครับ โซนนี้จะเป็น เอ่อ ชื่อของวัดนี่ชื่อของ บ้านนี้นะครับ ที่จริงมันชื่อว่าถ้าจะแปลว่า เอ่อชื่อว่าฮาคีนะครับถ้าจะแปลเป็นภาษาไทยก็จะเป็นคล้ายๆว่าเป็น ขุนห้วยวัดร้างนะครับ ก็เรียกว่าฮาคีเนี่ยคือ ว่าหลอนหรือว่าวัดร้างเนี่ยหมอ ฮาคีเนาะ แล้วต่อยเนาะที่นี่นะครับสมัยก่อนมันเป็น เอ่อเป็นกู่เป็นอิฐเก่านะครับวัดร้างอยู่ตรงจุดนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขาก็สร้างพระ สร้างองค์พระ ทับไว้นะครับทับ เป็น น่าจะเป็นเจดีย์เก่านะครับบริเวณนี้นะครับเมื่อก่อนจะเป็นวัดเก่านะครับ มีร่องรอยอิฐโบราณอยู่นะครับ พื้นที่บริเวณนี้ เออ ก็จะเป็นวัดเก่าอยู่ตรงนี้นะครับที่ ชื่อเอ่อที่มาของ ชื่อหมู่บ้านนี้นะครับ ก็ตรงจุดนี้ นี่เรามาดูบรรยากาศด้านนี้ต่อ ด้านนี้จะเป็นอุโบสถกลางน้ำนะครับ เขายังสร้างไม่เสร็จนะเดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศ รอบๆ แต่ต่อแกว่าเขาเนาะว่าเขาละอย่างหน่อย ว่าเขาละอย่างที่ตัวใครเดี๋ยวมากีตาก็มาเบอร์ดาล่อหน่อย แต่ก็แต่เฮบาดี ว่ากินอะไรเลยให้ก็สกอหน่อย โค ว่า พิชาจอเลย เออว่าหากินเนาะ นี่ค่ะแก อาสมาอุโบสถละอุโบสถละที ทีเอ่อ ทีทีโกลเนาะแล้วหนมเนาะ มาไม่ได้วิธีว่าดีจ้ะ ด้านนี้ก็จะติดห้อยขุนแปะนะครับห้อยแปะนะครับ นี่ค่ะอาอาจจะเบลอแบบแป๊กโลหน่อยแบบแป๊กโล แบบแป๊กโลตะโกลห้อยหน่อยแบบแป๊กโล แบบแป๊กโลตะโกลห้อยอี อ่า ว่าเขาปาเกบาชีเนาะ ดูบรรยากาศทางนี้ก่อน นี่เป็นอุโบสถกลางน้ำนะครับที่เขาสร้างแต่ยังไม่เสร็จนะครับ สร้างได้ ได้ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็ได้เยอะอยู่นะเหลืออยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้เข้าไปดูข้างในเพราะว่าเขายังสร้างไม่เสร็จไปดูข้างนอกก่อนนะครับด้านนี้จะเป็นห้วย ห้วยแปะนะครับ ติดแม่น้ำนะครับ นี่เป็นห้วย ชื่อของ ที่นี่นะครับที่ขุนแปะนะครับบริเวณขุนแปะตรงนี้ นี่ก็มีต้นไทรแล้วก็มีน้ำบ่อที่เขาปั๊ม ทำน้ำบ่อขึ้นปั๊มใช้ที่วัดนี่นะครับ เกทินาบอลเลอร์ คูแอเดอเมื่อพี่ว่าวไข่หมอ นี่บริเวณกว่าเราบริเวณร่มรื่นเลย ดูบริเวณ วัดนะครับร่มรื่นดีนะครับ สมัยก่อนแถวนี้จะโล่งๆเป็น สนามหญ้านะครับแต่ตอนนี้เขามาปลูกต้นไม้มี ปลูก ดอกไม้ก็ร่มรื่นดีนะครับ พอดีพระอาจารย์ท่าน กลับมาพัฒนาที่วัดบ้านเกิดท่านนะครับ ก็มาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ พัฒนาขึ้น จนเจริญ มากนะครับตอนนี้ มีการน่าอยู่ร่มรื่นดี ครับเข้ามาดู สมัยก่อนนี่ ตรงนี้ก็จะโล่งๆดีนะครับ แล้วก็เขาปลูกต้นสน ฝรั่งนี่ก็ จะเห็นแต่มีแต่ต้นสนนี่ครับโล่งๆมีแต่ทุ่งหญ้าแต่ตอนนี้เขาปลูกร่มรื่นมากนะครับ แล้วก็มาดูด้านนี้ต่อ ด้านนี้ก็จะมีเป็นกุฏิ มีศาลานะครับแล้วก็เรามีโรงครัวนะครับด้านนี้ ก็มาดูด้านนี้ต่อว่าเล่ปานะเล่ปาเนี่ยแกเล่โรงครัว แกละกุฏิว่าเจแกศาลา ภาคเราว่าเจมั้ นี่เป็นที่ จอดรถแล้วก็ศาลาที่ใช้ทำกิจกรรมได้ อันนี้ก็จะมีกุฏิรับรอง กุฏิหลังใหญ่นะครับน่าจะมีหลายห้อง ก็นี่เป็นโรงครัวแล้วก็มีห้องน้ำด้านนี้ครับ ก็ ด้าน นอกกำแพงก็จะเป็นทุ่งนานะครับ นอกกำแพงก็จะเป็นติดติดทุ่งนา นี่ก็เป็นโรงครัวนะครับด้านนี้ ใครที่เคยมาก็จะ มองภาพออกนะครับ อีปานาแกโรงครัวแกกุฏิเนาะ แกกุฏิแกโรงครัวได้หอยเนาะอ๋อมีอาชีพได้หอย แกกุฏิเราเลยปาราคลิปเลยเนาะกุฏิเลยปาคลิปเลย มี แรกๆแกบุตรที่คมเมยเนี่ยมาขุดสีน้ำเพื่อดอนทีโอตลอด นี่มันก็เป็น มีตาน้ำนะครับเขาขุดน้ำบ่อไหลบ่อน้ำก็จะขึ้นทุกที่นะครับ รอบๆบริเวณนอกกำแพงก็จะเป็นทุ่งนานะครับส่วนใหญ่ ด้านนี้ครับเป็นด้านกุฏิของเจ้าอาวาส กุฏิของพระอาจารย์ท่านนะครับ กุฏิเจ้าอาวาสนะครับจะให้ดูบรรยากาศก็ประมาณนี้ นี่กุฏิพระอาจารย์ท่านนะครับกุฏิเจ้าอาวาสนะครับ ก็ประมาณนี้ครับไม่ดูบรรยากาศรอบหนึ่ง นี่พวกเราไปหน่อยบรรยากาศเลย ว่าหาคีนะว่าหาคีแล้วก็ ก็ชอบว่าดวนะโอเคแล้วกันเชนี่ โอ๊ตตือภาษี ข้อภาษีคือภาษีเยมอ นี่ครับคือที่ วัดป่ากล้วยตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ